สวัสดีคุณครูทุกท่านครับ วันนี้เรามาเรียน การส่งลิงก์ข้อสอบของเราไปให้นักเรียนทำ และการส่งข้อสอบที่คุณครูทำเก็บไว้ไปเก็บไว้ในคลังข้อสอบกันนะครับ มาดูวิธีแรกนะครับ การส่งลิงก์ของข้อสอบไปให้นักเรียนทำว่าสามารถทำได้อย่างไรนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ การส่งลิงก์ข้อสอบของเราไปให้นักเรียนทำนะครับ เริ่มจาก คุณครูเข้ามาที่ Gmail ของคุณครูนะครับ จากนั้นเข้ามาที่ Google Drive ของคุณครูนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ไปเปิด แบบทดสอบหรือข้อสอบที่คุณครูเตรียมไว้นะครับ ว่า มีข้อสอบอันไหนบ้าง ครับอย่างเช่นอันนี้นะครับ ครับ เมื่อเปิดเสร็จนะครับ เราจะต้องนำลิงก์นะครับ ข้อสอบส่งไปให้นักเรียน ทีนี้การนำลิงก์ไปนั้น เราจะต้องทราบว่าลิงก์อยู่ตรงไหน ลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเครื่องมือนี้ครับ เครื่องมือส่ง กดเข้าไปที่เครื่องมือส่งนะครับ จากนั้นมาที่เครื่องมือนี้ครับ อันนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ เครื่องมือนี้ คุณครูจะพบลิงก์ คุณครูสามารถ Copy ลิงก์อันนี้นะครับ ไปได้เลยนะครับ แต่สังเกตว่าลิงก์จะมีขนาดยาวมาก เรากดเครื่องมือนี้ช่วยครับ เครื่องมือนี้นะครับ จะตัดลิงก์ของเราให้สั้นลง เห็นไหมครับว่าลิงก์เนี่ยจะมีขนาดสั้นลงแล้ว จากนั้นก็ค่อยคัดลอกนะครับ แล้วนำลิงก์ที่เราคัดลอกไปแปะลงในหน้าไลน์นะครับ หรือนะครับไลน์ส่วนตัวของนักเรียนนะครับ นักเรียนเมื่อได้รับลิงก์อันนี้แล้วก็ดับเบิลคลิกหรือคลิกเข้าไป ก็จะเปิดหน้าข้อสอบขึ้นมานะครับ เหมือนดังเช่นเราเปิดเครื่องมือนี้นะครับ แล้วก็จะเริ่มทำแบบทดสอบได้เลยนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนในการ คัดลอกลิงก์ข้อสอบ และนำลิงก์ข้อสอบของเราส่งไปให้นักเรียนทำข้อสอบของเรานะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูวิธีการนำแบบทดสอบที่เราสร้างแล้วนะครับ ไปเก็บไว้ในคลังข้อสอบนะครับ อันนี้จะมีประโยชน์ก็คือเราจะรวบรวมข้อสอบ นะครับ ที่เราได้สร้างกันไว้นะครับ ไปเก็บไว้ในคลังนะครับ เพื่อจะได้นำข้อสอบนั้นไปใช้ประโยชน์ในคราวหลังต่อไป มาดูวิธีทำว่าจะทำได้อย่างไรนะครับ จะต้องประกอบไปด้วยนะครับ การทำงาน2ส่วนนะครับ คือส่วนของคุณครู นะครับ ส่วนคุณครู คือคุณครูเป็นผู้สร้างข้อสอบ จากนั้นส่วนที่2จะเป็นส่วนของคลังนะครับ ส่วนของคลัง คลังทำหน้าที่ในการรวบรวมข้อสอบมาเก็บไว้ใน Google Drive ของคลังนะครับ และนำไปใช้ประโยชน์นะครับ จะมี2ส่วนคือ ครูสร้างข้อสอบ จากนั้นเมื่อสร้างเสร็จนะครับ จะต้องส่งข้อสอบนะครับ ส่งข้อสอบนะครับ มาเก็บไว้ที่ เก็บไว้ที่คลังนะครับ เก็บไว้ที่คลังนะครับ จากนั้นคลังก็จะรวบรวมเก็บไว้แล้วนำไปใช้ประโยชน์ต่อนะครับทีนี้มาดูขั้นตอนของคุณครูนะครับว่าการที่คุณครูจะ ส่งข้อสอบของคุณครูซึ่งอยู่ใน Google Drive ของครูมาให้คลังเก็บ ไว้ใน Google Drive ของคลังเนี่ยทำได้อย่างไรนะครับ มาดูวิธีกันนะครับ เริ่มจาก คุณครูเข้ามาที่หน้า Google Drive ของคุณครูนะครับ หน้า Google Drive นะครับ แล้วก็ เลือกข้อสอบนะครับ เลือกข้อสอบที่คุณครูต้องการจะส่งไปให้คลังเก็บไว้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมเลือกข้อสอบอันนี้นะครับ จากนั้นนะครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวาที่ข้อสอบ จะพบคำสั่งนี้นะครับ คำสั่งชื่อว่าแชร์นะครับ คลิกขวาที่ข้อสอบ แล้วเลือกไปที่คำสั่งที่ชื่อว่าแชร์นะครับ กดเข้าไป คลิกขวา เลือกแชร์ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จะปรากฏ การตั้งค่าการแชร์ขึ้นมานะครับ ในหน้าจอนี้ คุณครูจะไปปรับตรงไหนบ้างครับ ตรงนี้ครับ ส่วนตัว นี้นะครับ นี่นะครับ ไปปรับครับ กดเข้าไปตรงเปลี่ยนนะครับ สังเกตว่าสิทธิ์ตรงนี้นะครับ จะปิดไว้ สิทธิ์นะครับ จะปิดไว้ คือเป็นข้อสอบที่คุณครูสามารถ แก้ไขได้คนเดียวครับ คนอื่นแก้ไขไม่ได้ เราเปลี่ยนครับ เปลี่ยนเป็นอันนี้ครับ อันที่2นะครับ อันนี้หมายความว่าอย่างไรนะครับ อันที่2นะครับ หมายความว่า ผู้ที่จะ สามารถแก้ไข ข้อสอบของคุณครูได้นะครับ จะต้องมีลิงก์ข้อสอบของคุณครู ถ้าไม่มีลิงก์จะแก้ไขไม่ได้ นะครับ เพราะนั้นถ้าเขานะครับ ไม่มีลิงก์เขาก็จะค้นหาข้อสอบคุณครูไม่เจอนะครับ ซึ่งต่างจากอันบนสุดนะครับ ถ้าอันบนสุดหมายความว่า ถ้าเขาค้นหาข้อสอบของครูเจอเนี่ย อันนี้นะครับ ถ้าเลือกเป็นอันนี้ เขาสามารถแก้ไขข้อสอบของคุณครูได้เลยนะครับซึ่งต่างจากอันล่าง อันนี้เราบอกว่าไม่อนุญาตให้ค้นหานะครับ ค้นหาก็ไม่เจอ เพราะนั้นวิธีเดียวครับ เขาต้องมีลิงก์ครับนะครับ เราเลือกเป็นอันนี้ นะครับ สรุปเลือกเป็นอันนี้นะครับ เปิดทุกคนที่มีลิงก์ จากนั้นกดบันทึกครับ นะครับเมื่อกดบันทึกเสร็จนะครับ กดที่คำว่าเสร็จสิ้นครับ นะครับ อันนี้เราเปิดแล้ว เปิดว่าใครที่มีลิงก์เนี่ยสามารถเข้ามาแก้ไขได้นะครับ แต่ยังไม่จบครับ คุณครูต้องเข้าไปกำหนดว่าแล้วจะกำหนดให้ใครบ้างล่ะที่สามารถเข้ามาแก้ไขได้ ก็ไปที่เดิมครับ ไปที่แชร์ นะครับ ครูกดตรงนี้ครับ เชิญ อันนี้เราจะกำหนดแล้วว่าอนุญาตให้ใครที่สามารถแก้ไขข้อสอบของคุณครู แต่จุดประสงค์ของเราในการแก้ไขตรงนี้คือ เราต้องการให้นะครับ คุณครูที่รับลิงก์ข้อสอบไปแล้ว ไปทำการ คัดลอกข้อสอบไปเก็บไว้ในคลังนะครับ มาดูครับว่าทำอย่างไร เราก็พิมพ์ชื่อ Gmail ของ ครูหรือคลังนะครับ เข้าไปนะครับ อันนี้ผมพิมพ์เลยนะครับ อันนี้ถ้าคุณครูต้องการจะส่งข้อสอบไปให้คุณครูท่านอื่น คัดลอกข้อสอบก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ ก็คือกำหนดแบบนี้แล้วก็ ใส่ Gmail ของคุณครูท่านนั้นไปนะครับ สามารถใส่ได้มากกว่า 1 คนนะครับ เสร็จแล้วก็กดส่งนะครับ สังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับ ถ้าคุณครูเอาเครื่องหมายถูกตรงนี้ออก นะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือผู้ที่ได้รับลิงก์ข้อสอบของคุณครูไป สามารถมาเปลี่ยนสิทธิ์นะครับ การเป็นเจ้าของข้อสอบอันนี้ได้ นั่นหมายความว่าถ้าเขาเปลี่ยนสิทธิ์ความเป็นเจ้าของ แล้วคุณครูไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของแล้วคุณครูก็จะไม่สามารถมากำหนดค่าต่างๆ ในลักษณะแบบนี้ได้ เพราะนั้นอันนี้ผม ติ๊กนะฮะป้องกันไว้ก่อนนะครับ ป้องกันใครมาแก้ไขสิทธิ์ข้อสอบตรงนี้นะครับ จากนั้นทำไงครับ กดส่งเลยครับ กดส่งไปนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็กดเสร็จสิ้นครับอันนี้ เราส่งลิงก์ไปให้นะครับคลังข้อสอบหรือคุณครูท่านอื่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาลองตรวจสอบดูว่า ลิงก์หรือข้อสอบตัวนี้ถูกส่งไปถึงหรือไม่นะครับ ผมก็จะ เปลี่ยนเมลนะครับ